คู่นี้น่าสนใจครับ ความสนใจเนี่ยอยู่ที่ทางด้านสิบหมื่นหรือว่าโค้ชนายครับ ที่กลับมาคืนสังเวียนอีกครั้งหนึ่งครับ ในการชกแบบมวยรอบสามยกที่มีกติกาที่น่าจะแตกต่างจากตอนที่เขาชกมวยแน่นอนครับ
ถูกต้องครับแม่ผมเองก็เคยมีโอกาสได้ซ้อมกับนายครับต้องบอกว่าเป็นนักมวยที่ร่างกายแข็งแกร่งเลยทีเดียวครับแต่ต้องดูว่าจะตื่นเวทีหรือเปล่าครับเปิดมาซ้ายกับขวาแบบนี้โค้ชนายต้องเตะซ้ายยาวๆครับไปครับแม่แล้วดูโมฮัมเหม็ดเซบูเองก็ไม่กลัวครับ ทุกยกมีความหมายครับโดยเฉพาะยกแรกครับชี้นำได้เลยครับว่าจะเป็นยังไงครับโอ้ย
โอ้โหย มาเอาแล้วครับมาโอ้โหดูครับคนใน
เฮ้ยเฮ้ย
ซ้ายเอาแล้วครับคนในสับศอกโอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
้ยโอ้
โอ
เฮ้ย
้
ยโอ้โห
ลงไปแล้ว
โอ้โห
ไปเลยครับ
โอ้
สับศอกซ้ายครับโมเมนต์เซบูเลือดครับเลือดทะลักแล้วครับโอ้โห ยังสู้ครับ
ยังไหวยังไหว
โอ้โห
เอาครับยังไหวครับ ไปดูกันต่อครับโอ้โหนี่คือนับแรกครับเอาอีกหมัดนึงครับ
โอ้โห เอา ซ้ายแล้ว
โอ้ดูครับตอนนี้เร่งเต็มที่ครับแต่เล่นแต่เล่นสิบหมื่น
แม่สิบหมื่นรู้อยู่แล้วครับศอกซ้ายอันตรายครับแบบนี้ครับแม่ต้องดูครับได้จังหวะสวยๆไปแล้วครับแต่ต้องไม่เร่งมากเกินไปครับดูจังหวะของตัวเองด้วยครับโอ้แตกหรือเปล่าไม่รู้ครับแตกไปแล้วด้วยครับแม่โมฮัมเหม็ดเซบูต้องบอกเลยว่างานหยาบครับจังหวะนี้
โอ้โห โอ้โหดูครับแม่เล่นของหนักของแรงของมีคมกันตั้งแต่ยกแรกครับเรียกเลือดครับเรียกความเดือดได้แล้วครับ นี่คือ Muay Thai ครับนี่คือเวทีราชดำเนิน เดินเข้าไปยิงมาซ้ายโค้ชนายแม่ออกตัวดีถึงกับลุ้นตัวโกงครับเพราะว่าสนิทสนมกับโค้ชนายเป็นพิเศษเหมือนกัน
ถูกต้องครับแม่เราสนิทก็อยากเห็นก็อยากเชียร์ครับแต่แม่ชื่นชมโมฮัมเหม็ดเซบูครับแกโดนก็ไม่ยอมครับแม่แล้วดูยังสู้อยู่ครับโอ้ยโดนศอกซ้าย
อุ้ย โอ
โอ
ไปทียัง้ไงยังไง
ย้
โห
ไปอีกแล้ว
ลูกนี้
โอ้ย
ลุกไม่ลุก
นับที่สองครับ
ลุกไม่ลุก
มองทีมงานแล้วครับดูครับโอ้โหนี่โดนศอกนะครับไม่ใช่โดนมีดฟันนะครับ
โอ้โห
โอ้โหนี่แหละครับคือความอันตรายของแม่ไม้ Muay Thai ครับเดินต่อครับจะได้สิบหมื่น
เอาแล้ว บวกเข้าไป
ไปดิ
บวกเข้าไปโอ้ย
ไปครับโอ้โห โอ้ย
เอาละเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย โอ้ยนาย
โอ้
ยังไงเฮ้ย
ย
เอานับเหมือนกันครับโอ้ยอะไรกันนี่
ยังไงเอา นี่แหละครับ
โอ้โห
โอ้โห
RWS Rajadamnern World Series เป็นแบบนี้ครับอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับแฟนมวยครับ
สุดยอดครับเอาแล้ว ไม่มีอะไรแน่นอนครับสำหรับรายการนี้
สองต่อหนึ่งนับครับโค้ชนายไม่ถูอยครับไม่สนเอาละยังไงยังไงยังไงครับ
อู้ห เอาครับซ้ายเอา เอาเอาแล้ว ซ้ายมาเซบูมิศอก เอาฮิรันบนแผ่นดิน
โอ้โห
โอ้ย
เฮ้ย
โอ้ย
ยังไงมา
เรียบร้อยเลยครับ
เรียบร้อยครับสามนับครับ
จบเกมครับโอ้ย โอ้น็อกเอาครับ สุดยอดครับ คนไทยเอาชนะน็อกครับ
โอ้นี่ครับสามนับครับ จบครับสามนับนี่คือไม่สามารถชกต่อได้แล้วครับ
โอ้โหยกเดียวสี่นับครับนี่แหละครับ This is Muay Thai This is ราชดำเนิน
Ladies and gentlemen, after just one round of action, we have a winner by way of technical knockout, Sibmuen!